อันติมีอันติแล้ว โอ้โห นี่แหละ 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 สวัสดีครับ ตาท้ายแล้วอ่ะ พี่จะออกแล้วอ่ะ เอ้ย พี่จะจบ พี่จะเลิกแล้ว พร้อมโดด พร้อมโดด โคตรมัน <laughs> นี่นะครับ Maloch ปรับใหม่ วันนี้เราจับคู่กับ Dolia มานะครับ Dolia กลาง Maloch roam นะครับ มาดูกันว่าจะโหดแค่ไหน แล้วเราไม่ให้ Dolia รีให้ใครเลยนะครับ รีให้เราเท่านั้น <laughs> นี่โอเค ไปดูไปเวทต่อได้นะเนี่ย ถ้าตัวโลมันไม่ นี่ จบบนจ้า อุ้ย ป่ามันยังอยู่นู่นอยู่เลยอ่ะ อ้าวมันได้เฉย สวยครับ ได้แล้วแค่นี้ไม่เป็นไร วู้
Our Slayer Lane tower is under attack.
ต้นเกมเราฟาร์มไปก่อน แต่ว่าตัดเลือดพี่ก็คงต้องให้น้องช่วยออกอยู่ดีแหละ เพราะว่าพี่จะออกแทงไปเลย แทงกับ damage เอ้ย แทงกับดาบแดง โอ้ยยังไม่มี ulti อ่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อุ้ย ยังไม่สี่อ่ะ ไอ้นั่นเกือบตุย เฮ้ย เข้าแล้วเหรอ อ๋อมีอันติแล้ว
Our Dragon Lane tower is under attack.
สวยมีอันติแล้ว เดี๋ยวรอจังหวะอีกนิด โอ้ย ฟอร์เรน เราเอามันยากอะ สวย วู้ โอ้ย มันเร็วไปอ่ะ มันเป็น skill หนึ่งอ่ะ สวย เหมือนพี่ต้องลงเออโอเค เหมือนพี่ต้องลงพื้นก่อนแล้วกดอ่ะ ไม่งั้นมันเหมือนมันมันจะไม่นับ cooldown ช่วย carry บอกเลยว่าเซตนี้คนเล่นมาหลอดเล่นมันมาก เมียนติ เฮ้ยได้นะเนี่ย
Defense line has disappeared. Sending the ballista.
<laughs> มันด่าว่ะ โอเค เลือดเต็มเลยอะ เฮ้ยมันเลสมันเกิดนะน้อง เรากลางต่อเรากลางต่อ วู้ แต่ข้อเสียคอมนี้ก็คือ <laughs> แครี่ ดูแลตัวเองเป็นนะจ๊ะ ระวังนะเพื่อน
Our middle lane tower is under attack.
สวย ก่อกวนเวอร์ ไป อุ้ยอุ้ยตัวนี้ตัวนี้น่ากลัว ระวังมันดึงเด้อ พี่ยังไม่มีอันตินะพี่ยังไม่มีอันติ โอ้โหลึกมาก เดี๋ยว <laughs> มันลึกขนาดนั้นเลยเหรอ อันติมีอันติละ โอ้โห นี่แหละ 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 น้องทำดีมาก ไอ้เหี้ยรำคาญไอ้นี่ โตโร่ สวยมาก เมื่อกี้ต่อคอมโบดีมาก สิบเจ็ดวินะ สิบเจ็ดวิ อืมดูดิ ฮายาเตะมึงตัว เอ้ยไม่ใช่ฮายาเตะ ฟอร์เรนมึงตัวโจ๊กมาก โดนฮายาเตะกูไถรัวๆ
เล่นด้วยได้ไหมพี่
สวัสดีครับ ตาท้ายแล้วอ่ะ พี่จะออกแล้วอ่ะ เอ้ยพี่จะจบ พี่จะเลิกแล้ว เพราะว่าเล่นมานานมาก เฮ้ยมันอันตีไปแล้วมันอันตีไปแล้ว เฮ้ย Dolia ไม่ อุตส่าห์เข้าไปกันให้ขอโทษ
โอเคครับพี่
โอเคครับ ไปเล่นกันไปเล่นกัน โอ้โห ไม่ไหวว่ะกับฟอเรนเนี่ย สู้ไม่ได้จริงๆ วันนี้ไปเล่นกับน้อง น้อง น้องคน น้องใน น้องคนดูเนี่ย เออ จะเอาไป roam สรุปได้ไป off ไปเจอฟอเรน เป็นหมาเลย ศูนย์แปด มันเล่นคนละอย่างกันนะ โอ้ regen แล้วเก่งมากครับ น้องเล่นตำแหน่งอะไรอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าพี่ได้เผื่อพี่ได้ไปชวน เหมือนเคยเล่นด้วยกันไหม คุ้นคุ้นไปดูให้สกอร์ฮายาเตะกับเราดิ สิบหนึ่งศูนย์กับศูนย์หนึ่งสิบ เฮ้ยแต่บนมันดันอยู่นะ บนมันดันอยู่
Have evolved. Cannoneers have spawned.
โอเค เอ้า ซื้อของผิดอีกแล้ว อุ้ย ไอ้นี่ฟรี พี่ไม่ได้ พี่ไม่ได้กระโดดทับไอ้นั่นเลย กดกันตายเลย เอาทำไมของมันไม่ซื้อให้วะเนี่ย ไม่ได้ทับไอ้ไฮโน่เลย
Holy Dragon has been defeated.
อือหือหือสวย Dolia แรงมากอะ พร้อมโดด พร้อมโดด โคตรมัน <laughs> เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มี carry อะดิ สี่วิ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  โอ้โห ไอ้เหี้ย เมื่อกี้จริงๆ ถ้ามี ulti คือต่อได้ แต่ว่านั่นแหละ ulti หมด โอ้ my god ดูยังรอดอยู่โหดเกิน
Stable internet connection. Attack! On my way! Pay attention to pay attention to Slayer Lane.
เฮ้ยไฮเตะโอ้ย ไอ้เชี่ยโคตรแรง
Enemy dominating. An ally has been defeated.
ไม่ได้ ไม่ได้นะเรา เราต้องอยู่กันครบว่ะ
Retreat!
โดนดึงจบเลย
You have defeated an enemy. Our middle lane tower is under attack.
ทาร่ายืนทั้งวันอะ
An enemy has been defeated.
โอ้ยมันแรงมีขี้แตกด้วยเมื่อกี้ฟอร์เรนอะไรเตะขี้แตกวะฟอร์เรนขี้แตกกูขี้แตกเลยเออโอเคเปลี่ยนรองเท้าละเฮ้ยมันดึงป้อมกลางนะระวัง
Cannoneers have spawned.
เฮ้ย มาจ้าตีป้อมอยู่ เก่งมาก <laughs> รอดไหมน่ะ โอ้โห ไฮโน่
An ally has been defeated.
พี่ไปแล้ว พี่ไปแล้ว เก่ง <laughs> ปอน เก่งมาก คีบเข้าพอดี นี่คนจริงตีป้อม ทาร่าแล้วไงล่ะ ทาร่าก็ตีป้อมได้นะครับ ไอ้โคตรมันบอกเลยคอมโบนี้ คนมันก็คือกู นี่สำหรับค่ำคืนนี้ก็ประมาณนี้ ได้กันไปกี่ดาว แต่เหมือนพี่จะดาวขึ้นนะ สี่ดาว เออ สี่ดาว สามดาว สี่ดาวเนี่ยแหละ
Capture operation begins now.
โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้สนุกมาก แล้วไว้เจอกันใหม่